ข้อ 8 โจทย์บอกอะไรมาในข้อ 8 ครับ มาดูโจทย์กันหน่อย ข้อ 8 ก็บอกแบบนี้ว่าเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะครับ 4 ปีที่แล้ว เก่งเปิดบัญชีฝากเงินไว้กับธนาคารแห่งหนึ่งนะครับ ไว้กับสถาบันการเงินแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งกำหนดนะครับชำระหนี้นะครับ อันนี้ ไฮไลท์ก่อน อัตราดอกเบี้ย ร้อยละ 1.8 ต่อปี คิดเป็นดอกเบี้ยทบต้นทุก 6 เดือนนะครับ ถ้าตอนนี้นะครับเขาฝากครบ 4 ปี จะมีเงินทั้งหมดในธนาคาร มีเงินทั้งหมดในธนาคารก็คือ 37,600 บาท โดยที่เก่งไม่ได้มีการฝากเงินเพิ่ม แล้วก็ไม่ได้มีการถอนเงินเลยนะฮะตลอดช่วง 4 ปีที่ผ่านมานี้เลยนะฮะโจทย์อยากรู้จังเลยนะครับว่าเก่งรับดอกเบี้ยจากการฝากเงินในครั้งนี้เท่ากับเท่าไหร่ หนูช่วยขีดเส้นใต้นะครับว่าเขานั้นรับดอกเบี้ยนะครับจากการฝากเงินครั้งนี้เท่ากับเท่าไหร่นะฮะรับดอกเบี้ยจากการฝากเงินครั้งนี้เท่ากับเท่าไหร่นะครับอ่ะคำถามแรกเลยลูก ข้อนี้แตกต่างจากข้ออื่นไหม แตกต่างเพราะโจทย์ไม่ได้ถามหาเงินตอนที่เป็นปัจจุบันไม่ได้ถามเงินในอนาคตแต่ถามหาดอกเบี้ยคำถามคือดอกเบี้ยมันเกิดจากอะไรนะ ดอกเบี้ย ถ้าเกิดพี่เอิร์ธอยากรู้อะครับว่าพี่เอิร์ธเนี่ยฝากเงินแล้วพี่เอิร์ธน่ะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่